สวัสดีครับ มีเห็นว่ามีผลงานเพลงใหม่ใช่ไหมครับ
มันเป็นผลงานเพลงเก่ามาเฮ็ดใหม่ เป็นเวอร์ชันใหม่
ครับ
คือจั่งผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจั่งใดค่ะ ก็
อ๋อ ครับ
เอามาทำใหม่เหมือนแบบเราทำดนตรีใหม่อย่างเงี้ยจ้ะ
ครับผม
ทบทวนความทรงจำหรือว่าปลุกกระแสผลงานเพลงเก่าเก่าขึ้นมา
อ๋อ
เพื่อที่จะให้ FC สาวน้อย FC คนที่ติดตามได้ติดตามผลงานของพี่สุค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกจนว่าเท่าเดี๋ยวนี้นะคะก็ย้านเพิ่นลืมค่ะ
ครับ อา
ก็เลยได้มาเฮ็ดใหม่ เอิ้นน้องว่าทางด่วนค่ะเออ
อ๋อ คือ
เอิ้นน้องทางผ่านนะ
ฟัง อ๋อ ๆ มุก มุกแม่นบ่ มุกแม่นบ่ มุก มุกหรือเรื่องจริงครับ
มุกจ้า
อา
เออขำๆกันไป
จ้ะ
ก็ฝาก FC ทุกคนด้วยนะคะเด้ออย่าหัวแหมฝาก
ครับ
FC ทุกคนนะคะเด้อติดตามผลงานเพลง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ครับ
ศิลปินหลากหลายคนมากเลยที่เอ่อได้เฮ็ดผลงานเพลงอยู่ในนั้นนะคะ หลากหลายผลงานเพลงเลยนะคะ
ครับ
ช่องนี้ก็อยากให้คนติดตามเป็นล้านนะคะก็ขอกำลังใจเอามันยังมันขอกำลังใจ
แม่นหยังอะน้อนี่
หลาย ๆ คนเด้อจ้าเด้อนะคะ
ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่สุครับ ครับ นี่ ๆ มาสัมภาษณ์นี่
สวัสดีค่ะ
ปอมแปม
อันทายได้หลายเนี่ยเด้อค่ะ มากล้อง
ขอกลับมาต่อค่ะ
นะครับ
โอ้สีสุดแหม่
สี สีชุดครับ ดูชุดครับ
เอา
อัน
อ้าว ๆ ๆ ๆ ประธาน
เห็นจั่งซี้เราก็พากันมาถ่าย
รีวิวรีวิว
อัน
หนัง
ถามถามเลยค่ะ ถามได้ทุกคำถามตอบได้ทุกคำตอบค่ะ
ครับ เอ
คิด่ยังคิดยังไงกับสี่คนที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้
อ
สี่คนไหนคะ
สี่คนนี่แหละ
รวมพ่อใช่ไหม
จะสี่กับพ่อหรือจะสี่กับคนนู้นก็นับเอา
นี่กำลังเข้าฉากอยู่ บอสโจกำลังเข้าฉากอยู่
อันถามมายังก่อคิดว่า
ทิชชู่อยู่ตรงโต๊ะน่ะค่ะ
มีความคิดยังไงกับสี่คนนี้จะสี่จากด้านนี้ก็ได้ หรือจะสี่จากด้านนู้นนับจากทางนู้นก็ได้
สีหน้าสีหลังก็ได้
ได้
รู้สึกว่าอันทุกท่านจะขยันเกินไปสำหรับวันนี้ เพราะว่าตั้งแต่หนูออกไปแล้วหนูเข้ามาก็ยังถ่ายอยู่
ครับ อา
อืม
พักผ่อนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลมแดดนะคะ ทุกท่านนะ เราเป็นห่วงสุขภาพของทุกคนนะคะสุยาเฮากูสุนี
เอ่อ มี 1 คำถามครับ พอดีอยากถามว่า อ่า เป็นไงบ้างตั้งแต่เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่า ยังไม่ถึงปีใช่ไหม 11 เดือน
ค่ะ จากสภาพเป็นยังไงคะ
จากแบบว่า มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อะไรเงี้ย อา
เขาคือบ่หยับเข้ามาพี้แหน่มันบ่ร้อนแดดบ่
เปลี่ยนไปเยอะไหมเปลี่ยนไป
จากสภาพชีวิตก็เปลี่ยน
หลายบ่
ก็ว่ายังครับเพื่อชีพ
ไปหลายค่ะ
อืมคนคนรู้จักเยอะขึ้น
ข้างแดด
แม่นค่ะ คนก็รู้จักหลายขึ้นบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook ทาง YouTube โอ๊ย
อืม อืม
บ่จั่งใดหมาเห่าเดี๋ยวนี้
เออ
หาเฮามีอยู่มีอยู่สองอย่าง
บ่จั่งใดหมาเห่าเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
ยังจ้ะ
กันบ่แม่นผีกับเปรต
อุ๊ย อุ๊ย บ่เกี่ยวเด้อ
บ่เกี่ยวเดะเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นคนแถวนี้เพิ่นกินหมาติ
บ่แม่นมันเห็นผีติหึ
อ๋อ
จ้า
อีพ่อเคยได้ยินบ่ว่างามจนหมาเมื่อย
เพิ่นว่าแม่นบ่
อ๋
โอ้มามา
งามหลาย
อ๋
อ
งามเกินไป
อ
คลื่นเดซิเบลความงามมันถี่เกินไป
อืม
แล้วเขาก็เลยแบบว่า
อา
เห็นแล้วแบบมันได้แบบ มันไปสะเทือนคลื่นหู
พ่อละนึกถึงพระตีระฆังอยู่วัดแม่แต่หมามันวีดนั่นแหม
นั่นล่ะ
บ่แม่นโทนเสียงของมันสิได้จั่งซั้นบ่ฮึ
โอ๊ย อีพ่อก็ว่าให้แต่ลูกเนาะ
บ่ได้ว่าให้พ่อยกตัวอย่างซื่อๆ
ชีวิตเรามันก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีในหลาย ๆ เรื่องค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฟัง แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยจะดีนะ
เรื่องอะไรครับ?
สติไม่ค่อยจะดี ไปซุมื้อซุมื้อ
เออ
ลางเที่ยก็คือจั่ง อั่น เป็นบ้าอีหลีนี่ล่ะ คือจั่งบ่ได้เฮ็ดเอานี่
แล้วแล้วเป็นบ่ครับ เป็นบ้าบ่?
สรุปเป็นบ่
เป็นบ่เอื้อย
สรุปเป็น
สรุปเป็นบ่นี่
บ่ดอก
เต็มบ่
เต็มบ่?
หรือเกิน
ว้าย สิมาว่าจั่งใด เขาก็เบิ่งจาก
เกิน
ใส่ชุด
ที่จริงหล้าเป็นคนเรียบร้อยหล้าบ่แม่นสิมาเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ดอกหล้านี่ บ่เคยดอก
อันนี้เป็นการแสดง
อือ มันเป็นการแสดง
อา เป็นการแสดง
คันเราบ่เฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็บ่รู้ว่าชีวิตประจำวันเรานี่โอ๊ย
ที่ที่มันมาจากชีวิตจริง
คักกว่านางเอกบอมแอ๋ม แม่น นางเอกบอมแอ๋มบ่ได้ครึ่งหนูดอกความเรียบร้อยนั่น พี่สู้ได้ก็บ่ได้
อา อา
แม่นอยู่พ่อ
เสียอยู่ดอก
พ่อ พ่อเห็นป๋อมแป๋มที่แรกตอนอยู่ในมหาลัยไหมงานนั่น20ปีไหมยืนเพเวอยู่ข้างต้นไม้อยู่หน้าเวทีไหมเรียบร้อย
กระเตอะกระเติง
เรียบร้อย
งานยี่สิบปี งานอิหยังล่ะ
งานมขไหมปีกายไหมเดือนตุลาไหม
ยอดเลยครับ นี่พี่น้องนี่
นั่นนั่น
พ่อพ่อย่างกายอยู่เด้ตอนนั้น ยืนสัมภาษณ์อยู่ข้างหน้าเวทีอยู่ทางนั้นกับรูปหล่อๆจักหน่อยดอกมั้งยูทูบเบอร์ช่องหนึงนี่ละมั้งสัมภาษณ์นั่นจื้อบ่ได้ล่ะจื้อเจ้าของบ่ได้แล้วนี่
ปอมแปมเหมือนผ้าพับไว้
มันโดนแรง
อืม
แต่ยังไม่
ใช่
เรียบร้อยอีหลี
ได้ซัก แต่ยังไม่ได้ซัก
ผ้าที่มันแพงเขาไม่ค่อยซักนะพ่อ พ่อรู้ไหม
สูตรสูตร
ผ้าไหมแพรวาเขาก็ไม่ค่อยซักนะ ซักแล้วมันจะตกสี
อื
นี่ล่ะผ้าแพงๆเขาบ่ค่อยซัก
มแม่นคน
คนแพงๆ คนงามๆเขาก็บ่ค่อยอาบน้ำกันดอก
นี่แหละ
พูดจา
อีหลีติโอ้ยเห็นว่าอาบอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
วิทยากรที่ สร้างความจดจำไว้ให้ทุกพวกคนทุกคนนะ
ครับ
พูดจามีเหตุผล
วิทยากรวันนั้นนะ
ใช่
เขาเขาพูดอะไรคุณจำได้ไหมวันนั้น
ใช่ค่ะ
คุณจำกันได้ไหม
แต่ว่าเราจำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
คุณจำกันได้ไหมว่าเขาพูดอะไรให้คุณ
อันนี้ก็
จำไม่ได้
ฟัง
อันละลาเว้าว่าหยังเอา
เอาลองพูดมา อ้าว
พ่อก็จำบ่ได้ลูกเอ้ยพ่อเฒ่าแล้ว
จำได้
หมอลำทุกวง
ค่ะ
ต้องมีอันนี้ แต่ว่าพูดง่ายๆคือ รายได้ไม่ลื่นกัน
ไม่ลื่นกันอ๋อไม่
อื
นี่แหละ
ลื่นกัน
ม
คำที่เขาพูดไว้
อืม
คำว่าลื่นเนี่ยคำว่าลื่น
เขาตกราวครับ
โอ้
โอ้ รายได้ไม่ลื่นกัน
เขาแค่แรดเฉยๆ เขาไม่ได้ตก
ที่
แค่แรดนิดเดียว
รายได้ไม่ลื่น
ไม่ได้ลุกแค่แรด
สรุปไอ้คำที่ว่าไม่อาบน้ำนี่คือคอนเทนต์หรือเรื่องจริงคะ
จี้อูวัน เนาะ
รายได้ไม่ลื่นกัน
ไม่เคยจะเป็นคนแบบนั้นค่ะที่จริง
คอนเทนต์
เรื่องจริง
ชีวิตจริงนี่แหล้วติเสียงหัวไหม
เรียกว่า
วันนี้มากิน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะผู้ใดบ่คันผู้ใดจักนาทีแล้ว อีพ่อจักนาทีแล้วพ่อ
พ่อเท่าใดพ่อบ่ได้ซีเรียสดอก
ผมอยากถ่าย 24 ชั่วโมงครับ
สี่สิบวิพ่อก็ลง
ทำไมต้องถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฮะ ถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะว่า สร้างความแตกต่าง
โอ
อ้า สร้างความแตกต่าง นี่เดี๋ยวผมจะตามถ่าย 24 ชั่วโมง
โอ้
ครับ
ขออย่างเดียวค่ะ เวลาตดหันกล้องไกลๆนะคะ
มันบ่เข้าดอกมันมันเข้าแตาภาพมันเข้าแตาภาพลูก
ย่านเขาได้ยินกินจากอายอยู่ ว่าตดแตกกะสิไทยของเฮากะสิอยากอายคนฟรี
ป๊อปแปมมาตั้งแต่กี่โมง
ตอนเย็น
เขา
มีอะไรพิเศษอีก
ไปทำอะไรขอนแก่นเมื่อกี้ครับไปทำอะไร
เขาบอกแค่นี้ ไปทำอะไรขอนแก่น
นี่ได้แค่นี้อะ
ไม่ได้นอนค่ะ
สรุปได้อะไร
ไปเฉยๆ
ยี่
ได้สาม
ยี่สี่ Ultra
ยี่สิบสี่อัลต้า
สิบสอง สองห้าหก
กลับไปเฉยๆแล้วก็กลับมากลับแล้วกลับมาอีกแล้วเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงฉากก็เลยกลับไปต่อ
ห้ากล้องเลยครับผม ได้มาห้ากล้องเลย
เบ็ดเสร็จก็
ยี่สิบสี่อัลต้า
ใช่
ซัมซุง
Samsung
ซูมแบบสุดยอด
ผม ผมไม่ชอบ iPhone
อย่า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 
ผมรู้สึก ไม่ใช่ คือความ ความรู้สึกผมว่ามันยุ่งยาก ไม่ ไม่ใช่อันนี้ คือเราใช้ Android มาทั้งชีวิต แค่นั้นเอง ไม่ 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 ไม่บุลลีนะ ถามว่ามันดีไหมมันดี แต่ว่ามัน มันไม่ถูกโฉลกกับเรา ก็เหมือนเบนซ์กับ BM อะ
อืมเขาสั่นและชนกันนะครับ ระหว่าง iPhone กับ Android ครับ
อันนี้ถ่ายได้สองนาทีก็ต้องเคาะก่อน
เออนั่นแหละ
ให้มันเย็นก่อน
ที่
อันอันอันนี้ได้ข้อไหมครับ
ที่ ไม่ ไอ้ที่ต้องไปเอาเพราะว่า ไอ้เนี่ย มันถ่ายอะบอสกำลังนี่เลย
กำลังจะเข้า
เก้าแปดเจ็ดหกห้าอะไรนะ ที่บอกว่าอะไรนะ สโลแกนนะครับ อะไรนะ เราต้องอะไรนะ ที่สู้ไม่สู้อะไรนะ
อืม
เราทำได้ เขาทำได้ นั่นแหละ บอสมา เราทำได้ เราก็บอกเขาทำได้ แต่ตอนบอสพูดบอกเราทำได้ มันตัดไปเรียบร้อยแล้ว เลยต้องตัดช็อตนั้นนะทิ้งเพราะเราทำได้แล้วมันก็ปั๊บหายไปเลย
โอ้
ไม่ต้องตัดลงเลยเขาจะว่าว่าจะถ่ายให้เต็มเขาว่านั่น
ไม่ผม ผม ผมตัดท้ายคำว่าเราทำได้ทิ้ง เพราะประโยคมัน
ว้าวเบิ่ง
จะรั่ว จะรั่ว
คือ
ทองเส้นบักใหญ่
มันอันเดียวกันไงเพราะว่า
เมื่อคืนเห็นไหมเมื่อคืนยังไม่มีทอง
ใช่
ดีใจหลาย
วันเดียวเนาะวันเดียวเลย
วันนี้วันเกิดไง
เกิด
วันเกิด
โอ้ โห happy birthday ครับ
โอ้ยเสียนนท์ฝากให้ฝากไว้โอ้
วันวันเกิดย้อนหลังใช่ไหม
อ๋ออ๋อเชียร์นนท์ให้
ยเสีย
เออเสียนนท์ให้
วันวันเกิดย้อนหลังเพิ่นได้เพิ่นได้สอยเตะ
จริงหรือไม่โอ้โหเสียนนท์ให้ทอง
โอ้ยแมนแมนแมนจริงหรือไม่ เสียนนท์ให้ทอง
โอ้
เดี๋ยวสิไป
วาสนาเนาะ
ในวันเกิด
ไปลุงจำนำอยู่ตอนนี้
วาสนา โอ้ย
ให้เราไปไทยอีไทยเอง
ฝากซีนไว้กับเสียแล้วติ
เอ้ยเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละครับคลิปนี้ก็ฝาก
อ่ะ
เฮ้ยคืออะไรครับ
ขอบคุณนะครับ เสียอาร์มนะ.